สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Bank Riverkok นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมพระ เครื่อง เป็นพระเนื้อดินนะครับ ที่ผมสะสมไว้นะครับ ก็จะมีพระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอ พระซุ้มกอก็จะมีเนื้อ ดำกับเนื้อแดงนะครับ พระ นางพญานะครับ นางพญานะสามเหลี่ยมนี้จะคือนางพญานะครับ พระผงสุพรรณนะครับผงสุพรรณผงสุพรรณจะมีในกระบะนี้ มีอยู่4องค์นะครับ แล้วก็พระรอดนะครับ พระรอด พิมพ์ปกติมีอยู่6นะครับ แล้วก็พิมพ์อยู่ในใบโพธิ์2องค์นะครับ ส่วนซุ้มกอก็จะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางนะครับในพิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับองค์แรก นี่ครับ ซุ้มกอองค์แรกนี้จะเป็น กุวัดทุ่งเศรษฐีนะครับนี่ เป็นเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ แดงๆ ข้างหลังก็จะ มีรอย ไหม้นิดนึงนะครับ นี่เกิดจากการเผาหรือเปล่านี่ก็ ไม่แน่ใจจากข้อสันนิษฐานของผมเอง นะครับนี่องค์แรกนะครับ เป็นพระซุ้มกอ องค์ที่สอง นี่ก็ซุ้มกอเหมือนกัน อันนี้ก็ กุเดียวกันนะครับ ทุ่งเศรษฐีเหมือนกันนะครับ เป็นพระของกำแพงเพชรนะครับ ก็จะมีมวลสารให้เห็นอยู่บ้างนะครับในตรงนี้ นี่ก็ซุ้มกอเหมือนกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะเป็นพระกุนะครับ พระเนื้อดินคือสร้างแล้วก็บรรจุลงกุนะครับ ก็ตามกาลเวลาอายุ ของแต่ละองค์ก็จะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นมวลสารอยู่บ้างนะครับ เม็ดดินเม็ดทราย นะครับ ชัดไหมครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ได้ตัดเล็บ ต่อไปนะครับ เนี่ยครับ เนื้อหาก็ ใกล้เคียงกันนะครับ เพียงแต่แม่พิมพ์แต่ละแม่ก็ อาจจะกดไม่เหมือนกัน นี่นะครับ ความเข้มขลังก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์ที่เนื้อจะจัดนิดนึง นี่ครับ ตรงนี้จะเนื้อจัดมาก เดี๋ยวให้ซูมให้ดู นี่ นะครับ องค์นี้จะเก่านะครับเห็นแร่มะขามไหมครับแร่มะขามก็คือที่แดงๆนะครับ ตรงเนี้ย แดงๆตรงเนี้ยเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อหาขององค์พระ ก็จะมีการสึกก่อน องค์นี้เก่านะครับ อันนี้ก็ดำ องค์นี้จะแปลกนะครับเห็นมือท่านไหมครับ มือท่านจะตกลง เหมือนกับเป็นพระปางมารวิชัยนะครับ องค์นี้ก็ขัดสมาธิเหมือนกันผมตั้งชื่อองค์นี้ว่าเป็นองค์บากนะครับ ดูพระพักตร์ท่านนะครับ มีรอยบากลงมาผมก็เรียกตั้งนามว่าองค์บากนะครับองค์นี้องค์บาก เนี่ยครับองค์บาก จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละองค์ นี่ครับ ถ้ามาแนวนี้จะเป็นกุวัดพิกุลนะครับเนี่ยวัดพิกุล จะล่ำนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ ว่าผมจะแยกตามกุ คือข้างบนเนี่ย จะเป็นทุ่งเศรษฐีนะครับ นี่จะวัดพิกุลนะครับ นี่องค์หนึ่ง องค์นี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือผมชอบผ้าที่เนื้อหาแปลกๆนะครับเหมือนกับ สร้างมาพิเศษประมาณนั้นองค์นี้จะเนื้อแน่นมากเลยนะครับ คือดินละเอียดเวลากดพระก็จะกดได้แน่นนะครับ อันนี้น่าจะเคยลงคลิปแล้วถ้าจำไม่ผิด นะครับ เป็นพระนางพญานะครับ อันนี้พิษณุโลกนะครับเหนือขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง พิษณุโลก เนื้อดำนะครับ ดำจะเยอะนิดนึง ส่วนตรงนี้ก็เนื้อแดงนะครับ มวลสารเห็นชัด นะครับ รอยตัดอะไรก็ยังมีครบนะครับคือเจ้าของเก่าเขาเก็บไว้ดี นี่องค์หนึ่ง องค์นี้ผมชอบตรงบนข้างบนเนี่ยจริงๆจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่นะครับแต่ไม่หลุด ยังมีการยึดติดกันอยู่ คราบไข่ก็พอมีนะครับ แต่คราบตัวนี้คือคราบไข่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมครับคราบไข่ อันนี้ก็เป็นผงสุพรรณ ในกระบะนี่มีอยู่2เนื้อนะครับ ได้มาเป็นคู่ ก็ประมาณนี้นะ ผมได้มาเป็นคู่ คู่แดงกับคู่เทานะครับ นี่ นะครับ นี่เป็นผงสุพรรณนะครับจากสุพรรณบุรี นี่ครับ สุพรรณบุรี ก็จะบางกว่านางพญานะครับ ทรงจะสูงกว่านางพญา นะครับ นี่เนื้อแดง เนื้อแดงมี2องค์ สังเกตตรงปลายหูใช่ไหมครับจะมีเหมือนนิ้วมือเก่านะครับ เหมือนนิ้วมือเก่า นี่จะเป็นรอเรือนะครับรอเรือ เนี่ยรอเรือสังเกตง่ายๆเลยหูข้างขวาพระ จะเหมือนรอเรือเลยนะครับดูองค์นี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับจะเหมือนรอเรือเห็นไหมครับ รอเรือนะครับ ดูดีๆนะครับรอเรือ อันนี้มีไหมรอเรือเห็นไหมครับนะ รอเรือ นี่ก็รอเรือนะครับ เห็นไหมครับ ตรงหูท่านนะครับข้างขวานะ รอเรือนะครับ เป็นพระรอด พระรอด อยู่ในใบโพธิ์ อันนี้พระ หักนิดนึงนะครับหักตรงปลาย เพราะว่าพระบางนะครับ การเก็บรักษาต้องดีๆหน่อย ตกไม่ได้ตกหักแน่นอนครับ ถึงแม้พระจะเก่าแต่ก็หักนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ไม่ได้ติดทอง ส่วนองค์นี้ติดทองมาแล้ว คือเอาทองแผ่นบางๆครับแปะลงไปแล้วกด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 ใช่ไหมครับ เป็นคนโบราณนะครับเขาก็จะแปะทอง นี่คือการปั้นของคนโบราณ นะครับ ต่อไปก็ เป็นนี่ครับ พระรอด เนี่ยเนื้อหาของพระรอดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พระรอดลำพูน เพื่อนพอจะ ดูออกไหมครับ รูปของใบโพธิ์ของเศียรพระหน้าตาพระมือแขน เท้าฐาน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทิ้งแต่ผมจะตั้งขากล้องแล้วผมอธิบายทีนะครับ อันนี้ เดี๋ยวขอจะตั้งขากล้องแป๊บนึงนะครับ ครับผมตั้งขากล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพระรอด ดูยังไง นี่ครับ อันนี้จะเรียกว่าเส้นน้ำตกนะครับ มันจะวิ่งมาจากตรงนี้วิ่งมาเลยปึ๊บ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 ออกตรงนี้นะครับเนี่ย จากปลายหูเนี่ยแล้วแต่ข้างบนเนี่ย วิ่งมาแล้วออกตรงนี้ปั๊บ แล้วจะมีตรงข้อศอกตรงนี้ ผ่านตรงนี้มาแล้วก็มาแตกตรงนี้สองเส้น เส้นตรงนี้จะบางๆนะครับบางๆบางๆพาดผ่าน สองเส้นสามเส้นแล้วแต่นะครับแต่จะชัดนิดนึงข้างล่างนี่มีบางๆนิดนึง เนี่ยบางๆ อย่างนี้เลย ตัวนี้จะเหมือนจะมวยผมแล้วก็ตวัดขึ้นนะครับมวยผมก็ตวัดขึ้น นี่ก็จะมีเส้นหนึ่ง ตรงติ่งหูนี่ดูนะครับอย่าให้ขาดนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับผมดู ต้องมีให้เห็นนะครับ ส่วนลักษณะของใบโพก็ต้องชัดนะครับ โทษครับ ลักษณะของใบโพนะต้องชัดนะครับเนี่ย ต้องมีการ ปิ้นบ้างนะครับถึงจะสวยงาม ปิ้นของขอบพระ ข้างหลังก็ต้องดู ไม่เหมือนตั้งใจ มากเกินไป เทียบสององค์ เห็นไหมครับ ลักษณะ ของพระ เทียบองค์ที่3องค์ที่3ขึ้นมาครับ องค์ที่3จะเนื้อค่อนข้างจะ ออกไปทางเป็นหินนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ย เก่ามาก แต่ก็ยังพอมีให้เห็นร่องรอยนะครับ องค์ที่4เนื้อจะแดงนิดหนึ่ง นะครับ องค์ที่5เห็นไหมครับ ลักษณะของพระรอด องค์ที่6องค์ที่6จะ เป็นพิมพ์กลางนะครับ ตรงนี้ จะไม่เล็ก องค์นี้จะเป็นพระใหม่นะครับน่าจะออกมาจากเชียงใหม่ องค์นี้ น่าจะเป็นกุทางเชียงใหม่ ส่วน5องค์นี้ลำพูนแน่นอน ก็ดูพอคร่าวๆนะครับผมก็ไม่ใช่เซียนใหญ่เซียนโตนะครับผมเป็นแค่คนชอบสะสม นะครับดูสององค์นี้อีกทีนึง นี่ครับ องค์นี้ที่ผมตั้งชื่อว่าองค์บาปเพราะว่าเห็นไหมครับพระพักตร์ขององค์พระนี่จะเป็นรูปเป็นมีรอยบาก อันนี้ลายกระหนกไม่มีนะครับ อันนี้มีลายกระหนกลายกระหนกก็คือเนี่ยครับ ลายข้างพระเนี่ยเขาเรียกว่าลายกระหนก นี่ก็ฐานบัวนะครับอันนี้ไม่มีฐานบัวนะครับ นี่เป็นเนื้อดำนะครับนี่ด้านหลังพระ นะครับ นี่ก็คาบ ไขนะครับเขาเรียกว่าคาบไข อันนี้ไม่มีนะครับผ่านการใช้มาพอสมควร ครับ เห็นไหมครับ ซุ้มกอ อันนี้ทุ่งเศรษฐีนะครับองค์นี้พิกุลนะครับ วัดพิกุลทุ่งเศรษฐี ด้านหลังพระ องค์นี้จะ ปรากฏแร่มะขามเยอะนะครับ ที่ผมให้ดูตอนแรกเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่ง ผมจะเทียบกับองค์นี้ ที่หาใกล้เคียงกัน นี่ครับ เนื้อพระจะมันเงา นะครับ เนี่ยครับจะมันมาก งั้นองค์นี้ลายกระหนกชัดนะครับแป๊บแป๊บรอเรือนี่ชัดมากเลยนะรอเรือ หน้าตายังคงมีอยู่นะครับเส้นสกตินี่โอ้โหแชบยังชัดนะครับ องค์นี้สึกไปบ้างแล้ว แต่เนื้อหายังแน่นอยู่นะครับ ก็คือเนื้อพระเปิดนั่นเองเนื้อพระเปิดก็จะเราก็จะเห็นข้างใน ชัดนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ราคาพระนะครับราคาพระก็แล้วแต่นะครับ ราคากลางราคาที่ตกลงกันก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ท่านให้เช่านั้นแล้วแต่ท่านที่จะเช่าใครไหวเท่าไหร่ ตกลงกันเอา ความพึงพอใจเป็นของพวกท่าน นะครับรอยย่นของพระแสดงถึงความเก่าของพระนะครับ องค์นี้ผ่านมือคนเยอะก็เลยสึกเห็นไหมครับเนื้อพระก็จะมนไปเลยคือโดนการผ่านการจับการดูการอะไรเยอะ องค์นี้ยังไม่ค่อยดูเท่าไหร่เห็นไหมครับมันก็จะยังมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมมีคมมีสัน นะครับ แต่รอยย่นรอยยุบนี่ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์ กลางเนี่ยพิมพ์กลางผมมีมา2องค์ นะครับจะย่อมลงมานิดหนึ่ง เห็นไหมครับ องค์นี้จะเหมือนพระไม่ชัดนะครับพิมพ์นี้ เหมือนพระจะไม่ชัดเพราะว่าการกดพระหรือว่าพิมพ์พระ เป็นในแนวนี้นะครับ นี่ครับ พิมพ์เล็กก็จะเล็กกว่านี้นะครับ นี่คือพิมพ์กลาง ของพระซุ้มกอเดี๋ยวผมจะเทียบพิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่ให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้พิมพ์กลางนะครับ พระซุ้มกอพิมพ์กลาง นี่พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ ง่ายๆเลยดูจากขนาด แล้วก็ ลักษณะของพระ นะครับ นี่ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูพระเนื้อดินในตำนานทั้ง4พระนะครับ เอาเนื้อที่ใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าจะเรียงตามอายุก็จะได้ตามนี้นะครับ ถ้าเรียงตามอายุ ผงสุพรรณน่าจะมาท้ายๆ แต่ท้ายนี่คือ 400-500 ปีนะครับ เนี่ยครับ พระรอดลำพูนนะครับ ซุ้มกอกำแพงเพชร นางพญา พิษณุโลก แล้วก็ผงสุพรรณจากสุพรรณบุรีนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับ ในชุดเบญจภาคี เบญจภาคีก็จะมีพระสมเด็จนะครับ เป็นองค์ประธาน พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่เป็นองค์ประธาน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอเพื่อนๆ จงมีความสุขความเจริญนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาเพื่อนๆให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สำหรับผม Bank Riverkok ก็ ขอจบการนำเสนอพระเครื่องเนื้อดินที่ผมสะสมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจ ขอทุกท่านสงบสุข ปกติ โดยทั่วกัน ตามอัตภาพแต่ละคน ขอบคุณครับ